สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของการทำธุรกิจเนี่ยเราคุยกันเรื่องแรงบันดาลใจไป แต่เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของคน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานภายใต้การตั้งเป้าหมายด้วยนะเทคนิคของการที่เราจะตั้งเป้าหมาย และสามารถที่จะทำให้มันเป็นความจริงได้เนี่ยจากประสบการณ์ของต้นนะ
ครับ
เคยติดชนะการแข่งขันหลายรายการ
ครับ
ท่องเที่ยวต่างประเทศเราก็เคยไปนะและไปก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วย มีทีมงานติดไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศด้วย ก็เลยอยากรู้ว่าเคล็ดลับของการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันต้องตั้งยังไงและมันถึงจะเป็นความจริง
เราต้องดูความสามารถของทีมงานก่อนนะพี่เอก
ครับ
ว่าแต่ละเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยเอ่อความสามารถจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยเก่งงานขาย
ครับ ครับ
แต่บางคนเก่งงานบริหาร
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้เขาถามเขาก่อนเลยว่า
ครับ
เขาอยากได้อะไรเขามีเป้าหมายอะไรที่จะมาทำธุรกิจกิฟฟารีน
อืม ครับ
บางคนเนี่ยมีเป้าหมายแค่อยากจะมีรายได้สัก สองสามหมื่นบาทนะฮะ
ครับ
เราก็เราก็คุยกับเขาเลยว่าการที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมาย สองสามหมื่นบาทเนี่ยคุณต้องสร้างทีมนะ
ครับ
คุณต้องเริ่มจากการสร้างทีมแต่การสร้างทีมเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้สินค้านะครับขยายเครือข่ายผู้บริโภคนะแล้วก็คัดคนขึ้นมาที่จะมีรายได้ขึ้นมาทีละคนทีละคนเนี่ยรายได้มันก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ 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 อืม
นะแต่บางคนเนี่ยที่มีเป้าหมายใหญ่นะอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนแล้วก็อยากจะให้กิฟฟารีนเนี่ยเป็นอาชีพสุดท้าย
ครับ ครับ
อันนี้เราวางแผนระยะสั้นเริ่มจากระยะสั้นก่อนพี่เอกหกเดือนหนึ่งปีหกเดือนเนี่ยให้เขาแข่งขันก่อนเลย
ครับ ครับ
ให้เขาแข่งขัน mini rally ของของกิฟฟารีนเนี่ยนะฮะก็คือเราต้องสอนแล้วว่าหกเดือนเนี่ยถ้าคุณทำเนี่ยให้เขาเห็นภาพก่อนเลยว่าหกเดือนข้างหน้าคุณจะได้อะไรจากการทำงานในวันนี้
อืม ครับ
อ่ะแล้วทีเนี้ยก็ลงรายละเอียดนะว่าหกเดือนโอเคคุณต้องเริ่มสร้างทีมงานละ
ครับ
อ่ะคุณต้องขยายเครือข่ายผู้บริโภคละ
ครับ
นะครับโดยที่โดยที่มันจะมีวิธีการแข่งขันอยู่ในหนังสือเส้นขอบฟ้ากติกาเนี่ย
กติกาอ่า วิธีการได้คะแนน
ใช่ครับสิบกว่าข้อเนี่ยผมจะแนะนำเขาทุกอย่างทุกข้อเลยว่า
ครับ ครับ
เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ในระยะหกเดือนเนี่ย
ครับ
คุณต้องทำยังไงบ้าง
อืม
นะฮะในนั้นจะมีบอกหมด
มันเหมือนมันเหมือนเราประเมินความสามารถ
ใช่ครับ
ของตัวเองของทีมงานและจากนั้นก็มาดูว่าความสามารถแบบเนี้ยมีโอกาสไหม
ครับ ใช่เช็คทุกเดือนเลยครับพี่เอก
และ และ และถ้าสมมุติว่าเขายังขาดคุณสมบัติบางอย่างอยู่ต้องรีบเติม
ครับ เติมฮะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกบางคนเนี่ยเก่งแต่เรื่องสินค้าเขาบอกบริหารคนไม่เก่งเลย
ต้องรีบเติม ครับ อืม
งั้นก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องการบริหารต้องปรับต้องต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนบุคลิกให้จากจากจากนักขายธรรมดาเนี่ยให้เป็นผู้นำนะฮะ
ครับ ครับ อืม อืม
ก็คือ ภาพลักษณ์ต้องให้ให้เริ่มเป็นเป็นหัวหน้าเป็นไม่ใช่หัวหน้าคือเป็นผู้นำคนนะฮะ
ครับ ครับ
ฮะเริ่มให้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเริ่มเริ่มให้กล้าพูดต่อหน้าที่ประชุมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ นั่น นั่นเป็นจุดที่เราพยายามลงรายละเอียด
ลงรายละเอียดตรงนี้
ของคนที่ ที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าประเมินตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องหาวิธีการด้วย
ใช่ครับ ครับ หาวิธีการไปแล้วก็ถ้าเป้าหมายระยะยาวเนี่ยคือผมจะเช็คเช็คทุกเดือนว่าแต่ละคนเนี่ยเอ่อเดินทางใช่เดินทางไปถึงเป้าหมายผ่านไหมแล้วขาดตรงไหนแล้วเราก็ต้องมาแก้ปัญหาทีละจุดทีละจุดเงี้ยครับ
อืม ผ่านไม่ผ่าน อา ครับครับ มันดู ดูเหมือนกับว่าเราตั้งเป้าหมายแล้วเราต้องมอนิเตอร์นะ
ใช่ครับ
คือหมายความว่าต้องโฟกัสกับ กับ เอ่อ ระยะเวลาว่าผ่านไปเดือนหนึ่งอะเรามาเดินทางมาถึงไหนแล้ว
ใช่ครับ
ผ่านไปเดือนที่สองเราเดินทางมาถึงไหนแล้วคนเรามันต้องเคลื่อนที่ไง
ใช่ครับ ต้องเคลื่อนที่เพราะว่าเพราะว่าเป้าหมายแต่ละคนนะเราเอ่อเดือนเดียวเราจะรู้แล้วว่าเป้าหมายที่เขาตั้งเนี่ยมันเหมาะกับเขาไหม
เออ ครับ
บางคนเป้าหมายใหญ่อะพี่เอก
ครับ
บางคนบอกเลยเอ่อหนูหนูอยากมีรายได้สักห้าหมื่นบาท
อืม
นะภายในหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
นะครับแต่เดือนแรกเขาทำงานแค่สัปดาห์ละสามวันอย่างเงี้ย
อืม ไม่ไหวแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ไปด้วยกัน
มันมันมันไปด้วยกันไม่ได้
เป้าหมายกับความทุ่มเทมันขนาดคนละขนาดขนาดไม่เท่ากัน
ขนาดไม่เท่ากัน แล้วบางคนเนี่ยพี่เอ่อบางคนเนี่ยทำงานวันละสามสี่ชั่วโมงเจ็ดวันเลยนะฮะ
ครับ อืม
แต่เขาตั้งเป้าหมายแค่อยากได้รายได้เดือนละหมื่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าเออศักยภาพอย่างน้องเนี่ยไม่ใช่เดือนนี้เราลองตั้งเป้าหมายใหม่
อืม ครับ
เพราะว่าพี่มองว่าหมื่นหนึ่งนะทำงานอย่างน้องเนี่ยมันต้องสามหมื่นละ
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็มาลงรายละเอียดวิธีการแล้วแล้วก็เติมให้เขาว่าควรจะทำยังไงเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายตรงนั้น
ครับ ในส่วนของเรื่องความฝัน
ครับ
บางคนก็มีฝันที่ใหญ่มาก แต่ไปไม่ถึง ต้นว่าเขาน่าจะมาจากสาเหตุอะไร
ครับ เพราะว่าเขาทุ่มเทไม่เพียงพอ คือเขาฝันใหญ่แต่เขาทำงานน้อยเกินไป
อืม อืม น้อย เออ
อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องคุยว่าถ้าฝันใหญ่อะยอมเหนื่อยสักหนึ่งถึงสองปีอะนะทำงานตามวิธีการศึกษาวิธีการทำงานของคนที่ประสบความสำเร็จอะ
เออๆ ครับ ครับ
เพื่อที่จะได้ฝันใหญ่ๆแบบที่เราตั้งเป้าไว้อย่างเงี้ยครับต้องลงรายละเอียดแล้วต้องมาแก้ปัญหากันเป็นจุด
ครับ ครับ
นะเพราะว่าฝันใหญ่ ใจก็ต้องใหญ่ การทำงานก็ต้องให้เหมาะกับขนาดความฝันคือต้องทำงานให้มากกว่าคนปกติ
ครับ
คือทำงานแบบคนปกติไม่ได้
ครับ
เพราะว่าฝันใหญ่ก็ต้องทำงานมากกว่าคนปกติฮะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไปไม่ถึงก็คือลงรายละเอียดไม่มากพอ
ครับผม
แล้วก็ทุ่มเทไม่มากพอนี่แหละ
ไม่มากพอบางทีมีประชุมก็ไม่เออวันนี้ติดงานไม่อยากไปอย่างเงี้ยคนนี้ฟังแล้วไม่อยากฟังอย่างเงี้ยสินค้าตัวนี้ก็รู้แล้ววิทยากรคนนี้ฟังแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าการเรียนรู้อ่ะคนเดิมๆเขาไม่พูดเรื่องเดิมอะพี่เอกเขาจะพูดแต่เขาจะพูดเรื่องใหม่ๆ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้เขาพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ตอกย้ำความฝันว่าถ้าเราฝันใหญ่นะเราก็ต้องทำให้มันใหญ่เท่ากับความฝัน
ครับ ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย การจัดระยะความฝันเขาบอกว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ย
ครับ
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
คือเริ่มต้นจากฝันระยะใกล้
ครับ
ฝันระยะกลาง แล้วก็ฝันระยะไกล
ครับ
ส่วนตัวต้นมีเทคนิคการจัดระยะความฝันให้ตัวเองยังไงบ้าง
ผมมองจากตัวผมเองเป็นหลักเลยครับพี่เอกตอนที่เริ่มทำควบคู่กับงานงานเดิมธุรกิจส่วนตัวเดิมเนี่ย
อ่า ครับ
ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเรามีรายได้เสริมตรงเนี้ย เดือนละสักสองหมื่นขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันก็โอเคละนะเราตั้งความฝันไว้เท่านี้
อืม ครับ
อ่ะแล้วแล้ววิธีการที่จะทำให้มีรายได้เดือนสองหมื่นบาทก็คือ เราก็เพิ่มเวลาทำงานจากงานเดิมของเราในวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะเราลองทำแบบนี้ดู
ครับ
ผ่านไปหกเดือนเรามีรายได้แบบนั้นจริง
อืม
นี่ครับ แล้วฝันระยะกลางของผมก็คือ เอ๊ะ ถ้าเราอยากมีรายได้ห้าหมื่นบาท
ครับ
อ๋อ ก็ก็คือเราก็ต้องขึ้นตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์
ครับ
เอาแล้วทำยังไงให้เป็นพาราไดซ์
อืม
เนี่ยเราก็ต้องสร้างเครือข่าย สร้างคน สินค้าเรารู้ละหกเดือนแรกเนี่ยเรารู้สินค้าหมดละ
ครับ
ทีนี้วิธีการสร้างเครือข่าย วิธีการสร้างทีมนะฮะเราก็ทำแบบนี้
อืม
แล้วก็เอาวิธีการที่สร้างเครือข่ายก็คือ ซื้อกินซื้อใช้เชิญคนมาใช้สินค้าเกิดรายได้นะฮะเอาวิธีการเนี้ยไปถ่ายทอดให้ทีมงานที่สนใจจะมีรายได้ทีนี้เครือข่ายก็เริ่มโตขึ้น
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ฮะขยับจนเราเป็นผู้บริหารระดับพาราไดซ์อันนี้ก็เป็นเป้าหมายระยะกลาง
อ่า ครับ
ครับ แล้วเป้าหมายระยะไอ้สูงสุดของผมก็คือ
ครับ
มันมันมันขนาดของมันก็คือเราสามารถส่งมอบเครือข่ายให้เป็นมรดกให้กับลูกเราได้
อ่า นั่นเป็นเป้าหมาย
ใช่ครับ
ครับเราก็ต้องมาวางแผนว่าไอ้ตอนจะส่งมอบให้ลูกเนี่ย
ฮะ ครับ
มรดกที่จะส่งมันจะมั่นคงได้ได้ยังไง
ใช่เลยใช่ใช่ครับใช่ก็คืออ่ามันจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อทุกคนในเครือข่ายมองภาพในอนาคตข้างหน้าว่า
นะครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยผ่อนแรงได้แต่รายได้ไม่หยุด
ครับ ครับ
ถ้าทีมงานมีรายได้นะฮะเป็นธุรกิจที่ win-win นะพี่เอกทุกคนในเครือข่ายในองค์กรก็มีรายได้กันทั้งหมด
ครับ ครับ
เนี่ยครับ
มันเหมือนกับเราต้องเรียนรู้วิธีการควบคู่กันไปด้วยนะ
ใช่ครับ
เหมือนเราบอกเราอยากมีรายได้ขนาดนี้ต้องรู้ว่าถ้าอยู่บอนสตาร์ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ถ้า
<laughs> เราต้องไปอยู่พาราไดซ์
ใช่ใช่ครับอ่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องมาหาวิธีการว่าเราจะไปพาราไดซ์ยังไง
ที่จะก้าวไปสู่พาราไดซ์และระหว่างทางที่จะก้าวขึ้นไปสู่พาราไดซ์เนี่ยผมก็จะให้เขาเขาอย่างที่บอกก็คือแข่งขันทุกอย่างที่บริษัทมีเรียนรู้การทำงาน เพราะว่าจะได้ไปถ่ายทอดให้กับทีมงานได้
ครับสรุปก็เหมือนกับว่าถ้าเราจะไปที่ไหนต้องหาแผนที่หรือหาเส้นทางการเดินให้เจอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่งั้นเราไปไม่ถูกนะไม่ใช่จะขับรถไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วมันจะถึงก็คงไม่ถึง
ใช่ครับ คือ ตอกย้ำทุกระยะพี่เอกต้องตอกย้ำเป้าหมายทุกระยะไม่ใช่แค่บอกว่าคุณอยากมีรายได้ห้าหมื่นคุณต้องเป็นพาราไดซ์นะ
ครับ ครับ
แล้วคุณก็เข้าประชุมจบอย่างเงี้ยเขาเขาแล้วมันคืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ทีนี้อย่างที่แรงบันดาลใจหรือก็ฝันเขาก็จะเริ่ม drop ลง drop ลง drop ลง
ครับ
ครับ
ในในส่วนของการบ้านของผู้บริหารบ้าง เขาบอกว่าบางครั้งเรากลับไปที่บ้านเราก็มีเรื่องให้ทบทวน
ครับ ครับ
ว่าแต่ละวันที่ผ่านมาเราเจออะไร
ครับ
วันพรุ่งนี้จะทำอะไร อาทิตย์หน้าจะทำอะไร เดือนหน้าจะทำอะไร การบ้านของคนเป็นผู้บริหารเครือข่ายเนี่ยวันวันหนึ่งถึงบ้านเขาต้องทำอะไรบ้าง
ตัวผมเองเนี่ยผมจะเรียนรู้จากคนที่สำเร็จอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่แต่ผมจะดูผังองค์กร
ครับ ครับ
อะ เราเราอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์เนี่ยเราจะมีองค์กรมีเครือข่ายเยอะละทีนี้เนี่ยเราอยากให้องค์กรมั่นคงนะฮะเราก็ต้องเอาทีมงานของเรามาดูเป็นการบ้านนะ
ครับ ครับ
ว่าคนเนี้ยถ้าเขาเก่งเรื่องสินค้าถ้าเขาเก่งสินค้าปุ๊บแต่เขาไม่มีทีมงานเลยยอดเขายอดยอดธุรกิจเขาดีมากแต่ไม่มีทีมงานตามมาแสดงว่าเราต้องไปหาวิธีการที่จะปรับให้ปรับโหมดเขามาสู่ผู้นำละ
อืม ครับ
นะหรือบางคนเนี่ยมีองค์กรตามมาพี่เอกมีองค์กรตามมาแต่ว่ายอดยอดไม่ค่อยดีเลย
อืม ครับ
นะแสดงว่าเอ๊ะเขาสินค้าเขาไม่เก่งแน่ๆเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเอาคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาเทรนเรื่องสินค้าใหม่เลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคือเราจะทำการบ้านโดยการที่ว่าวิเคราะห์ทีมงานแล้วแก้ปัญหาให้ทีมงาน
ครับ หรือที่เราใช้คำว่า network monitoring คือการดูดูว่าองค์กรของเราเอ็กซเรย์ลงไปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องจ่ายยาอะไร
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้เขาแข็งแรง
ครับ
ในทุกๆด้านให้เร็วที่สุด
ครับสำหรับผมผมมองมีปัญหาแค่สองอย่างพี่เอกคือมียอดไม่มีคน
ครับ อ่า
กับมีคนแล้วก็ไม่มียอดแค่นี้ฮะเราก็ผมผมสำหรับตัวผมนะผมจะแก้ปัญหาคนสองกลุ่มนี้แค่นั้นเอง
มีคนไม่มียอด ครับ ครับ
ไอ้คนคนมียอดไม่มีไม่มีคนแก้ยังไงมีคนไม่มียอดแก้ยังไงก็อย่างที่บอกฮะ
ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวันสบายๆของนักธุรกิจหนุ่มท่านนี้กันบ้าง เราคุยเรื่องงานคุยเรื่องการสร้างทีมกันมาเยอะแล้ว เราอยากรู้ว่าเวลาส่วนตัววันสบายๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ผมมองว่าจริงๆแล้วในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเหมาะกับคนไทยที่สุด
ครับ
เพราะคนไทยไม่ถนัดงานขาย
ครับ
ไม่ชอบขายเลยไม่เหมือนคนจีนคนจีนชอบขายนะฮะแต่คนไทยไม่ชอบขายขณะที่
ครับ อ่า
Giffarine เนี่ยเป็นงานที่เชิญคุณมาใช้สินค้ามาซื้อสินค้าเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับคนไทยที่สุด
ครับ